สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับสำหรับใครที่ทำ quest อ่าเหมืองอาวุธแล้วนะทุกคนนะเออตอนแรกเราก็จะมาเจออ่ามิยุกิยืนทะเลาะกับทหารอยู่ใช่ไหมทุกคนเออพอเราไปเจอซาเวียแล้วนะครับมิยุกิจะมายืนอยู่ตรงนี้ทุกคนก็คือระหว่างไอ้ตรงใกล้ๆกับปืนใหญ่นี่แหละนะทุกคนนะพอเรามาคุยกับเขาครับเขาจะให้เราไปจัดการกับอ่าต้น Thunder Sakura ที่มันมีโจรไปทำอะไรอยู่นะทุกคนนะโจรมันไปเจาะเอาพลัง Thunder Sakura มานะครับทุกคนครับเพื่อจะเอาไปใส่ให้บอสสายฟ้านะทุกคนนะอืมอันนี้ใครเล่น quest ก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับทุกคนครับวันนี้พี่ก็จะมาโชว์วิธีการจัดการกับเจ้า Thunder Sakura นะทุกคนนะทำยังไงให้มันสงบลงนะครับเออตอนแรกก็จะงงๆหน่อยนึงครับซึ่งต้น Thunder Sakura ก็จะมีอยู่ห้าต้นนะครับตรงนี้หนึ่งต้นนะทุกคนนะอืมแล้วก็ตรงนี้ที่อยู่ใกล้ๆกับจุดทำ quest เราหนึ่งต้นนะครับแล้วก็มีใกล้ๆกับ warp ตรงนี้นะครับหนึ่งต้นนะครับ ใกล้ warp ตรงนี้อีกหนึ่งต้นนะครับทุกคนครับแล้วก็มีตรงไกลๆตรงนี้อีกหนึ่งต้นนะครับบินมาจากด้านขวาก็ได้นะครับทุกคนครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีการจัดการกับมันนะทุกคนนะ ไอเนี่ยเข้าใกล้ไม่ได้แล้วฟ้าผ่าแรงมากนะทุกคนนะอาจจะใช้โล่จงลี่หรือตัวอะไรก็ได้ที่โล่หนาๆนะทุกคนนะโล่จงลี่มันจะได้เปรียบเพราะมันเป็นธาตุดินทุกคนโล่อื่นอาจจะเอาไม่ค่อยอยู่นะครับแต่ว่าถ้าใครแบบมีโล่อิเล็กโทรกรานัมก็เอาโล่อิเล็กโทรกรานัมมาก็ได้นะทุกคนนะอืม มองหาอิเล็กโทรกรานัมคือไม่มีเลย อ่ะวิธีการนะครับทุกคนครับพี่ก็จะกางโล่เข้าไป นี่แบบนี้นะครับทุกคนครับเออแล้วก็ใช้ไอ้นี่ดูครับทุกคนครับเนี่ยเห็นไหมเราใช้ vision ดูเราจะเห็นว่าเราต้องไปยืนตรงไหนให้ฟ้าผ่าครับทุกคนครับแล้วก็หลบหน่อยหนึ่งก็ได้ครับทุกคนครับเนี่ยเอ่อไล่ตามจุดไปเรื่อยๆทุกคนนะมันจะมีจุดใหม่ไปเรื่อยๆครับแล้วเราก็จะโดนฟ้าผ่าไปเรื่อยๆนะพยายามอย่ายืน <laughs> อย่ายืนที่เดิมครับทุกคนครับถ้าโล่เราไม่แข็งแรงพอนะทุกคนนะแบบนี้ครับเอื้อจะเปลี่ยนจะตายเอ่อถ้าจะตายก็เปลี่ยนตัวครับทุกคนครับเออถ้าจะตายก็เปลี่ยนตัวครับจุดนี้ครับทุกคนครับเนี่ยแล้วก็ตามไปเรื่อยๆแบบนี้ครับทุกคนครับเอา vision ดูนะทุกคนนะให้มันโดนจุดไปครับทุกคนครับ เรียบร้อยครับทุกคนครับ เสร็จแล้วนะทุกคนนะต้นสายอ่า Thunder Sakura มันก็จะสงบลงแบบนี้ครับทุกคนครับเออเราก็จะได้เปิดหีบหนึ่งหีบนะทุกคนนะแล้วก็เข้าไปสำรวจที่ต้นนะครับทุกคนครับเอาสิ่งแปลกปลอมที่ไอ้เจ้าพวกโจรมันมาแปะไว้ออกมานะทุกคนนะ อืมนี่ก็เป็นวิธีจัดการกับต้น Thunder Sakura นะครับเออเป็นตัวอย่างนะเราก็จะโชว์กันประมาณนี้นะทุกคนนะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ตอนนี้ต้องเอาไฟมาแปะด้วยนะทุกคนนะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะฟาร์มไอ้นี่ไม่ได้เออ ปาร์ตี้ในการฟาร์มเกาะนี้จะต้องมีน้ำแข็งมีไฟมีสายฟ้านะทุกคนนะเออ แล้วดูดิวิ่งไปวิ่งมานี่ก็ระเบิดจะตายอยู่แล้วไอ้เบเดตที่มันมีข้อเสียทุกคนเวลา มันจุดไฟแล้วตัวมันติดไฟเองนะทุกคนนะแล้วเวลามันโดนสายฟ้าอะไรนี่มันโดนเจ็บมากเลยอะ เออดูดิเออแค่เก็บของเฉยๆนี่เกือบตายแล้วอะ